สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับอันนี้ ซุปเปอร์ยาวชาแนลนี่ลูกเต้าเหล่าหลานอยู่ต่างประเทศก็ดีอเมริกาไต้หวันฮ่องกงเกาหลีเยอรมันยุโรปสิงคโปร์ไต้หวันฮ่องกง และก็บ้านพี่เมืองน้องประเทศลาวเฮา <laughs> เบิ่งพอซุปเปอร์ยาวเป็นประจำเลยครับซุปเปอร์ยาวได้บรรดาซีเสืออีสานนี่ครับ <laughs> โอ้ดีอกดีใจน้ำลูกน้ำเต้าเด้ครับเพราะว่าพ่อยาวนี่ก็เฮ็ดออกมาลูกเต้าก็เบิ่งอยู่ตัวแหละ <laughs> เบิ่งดี
เบิ่งดีเบิ่งดีเลย
เบิ่งดีขอบบุญขอบคุณลูกหลายลูกหลายหลายเด้อลูกเต้าเหล่าหลานเบิ่งไปซะละ ว่าเพิ่นการทำมาหากินของมนุษย์มนาลูกเอ้ยลำบากตากต่ำสู่คนนั่นล่ะ แต่คันว่าแต่พอเฒ่าซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่ลูกเต้าเหล่าหลานยังเป็นน้อยเป็นนุ่มยังมีชีวิตชีวาเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารจังซี่ครับ มีหน้าที่การงานพวกครูบาอาจารย์นิสิตนักเรียนนักศึกษาจังซี่ <laughs> ก็เบิ่งไว้เพื่อเป็นเนติแบบแผนเป็นการศึกษากันได้นะครับว่าคนโบราณกับคนสมัยใหม่ตะกี้บ่มีแนวคนสูงจังซี่ มันสิหมดไปแล้วนะสมัยก่อนคน8ศอกพุ่นนี่ พอย่านี่สูง180นี่ครับตอนอยู่เป็นบ่าวอยู่เดี๋ยวนี้หันมาอยู่170 170มันหดลงกันได้บุ
เอ้ามันคือหด
สงสัยจะหดมา
หดบ่ซุแนวบ่
หดลงโอ้ยโอ้ <laughs> อันนั้นบ่เห็นไอ้เทียบ่ได้เบิ่งไอ้เทียเพราะว่า <laughs> ปลดปล่อยแล้วนะ นั่นล่ะ การทำมาหากินนี่ก็โอ้ยเนาะผู้ละคนปัดโอ้ยหากินบ่คือกันคือเก่าคือหลังเนี่ยผู้ละคนซุมื้อนี่เนาะกันน้ำฮ้อนจังซี่ก็ฮ้อนแฮง ฮ้อนหลาย มันเป็นตาอยู่คนเฮาจังเฮ็ดจังได๋ก็บ่เป็นตาอยู่ตากินแล้ว
สิบ่เย็นดีบ่อาบน้ำปะแป้งอยู่ๆกัน
เย็นอยู่ ปะแป้งเลยอาบน้ำปะแป้งเลย ปะแป้งคือสมุนน้ำสงกรานต์นะปะไว้
เออเนาะหอมห่วยๆดิ
เขาเยอะแล้ว
มันกินข้าวกล้องนี่คือสิคักเนาะ
โอ้ยมึงหอมไม่ห้วยไปละ
<laughs>
เอาตะกี้ไป สงกรานต์เนาะไปเบิ่งไอ้เจ้าเล่นนั่นตะกี้บ่มีเนี่ยเล่นบังหิงนี่เห็นบ่
อืม
เล่นบังหิงเล่นบ้าตะกี้เอาแล้วน้ำใบมือมาใส่หน้าผากแล้วก็เต้นเขาจ้องเขาจ้องเตะกันนะนี่ก็ม่วนเนี่ย
อืม
สงกรานต์สมัยนั้นเดี๋ยวนี้บ่มีคือลุงเพชรลำสิงร้องกันละคือยังเพลงลุงเพชรลำสิงร้องกันละคือกัน ประเพณีตัวนี้สิหายไปย้อน โรคโควิดนี่แหละก็บอกว่าถือ บ่ให้เล่น 2-3 ปีแล้วเนาะของสงกรานต์เนาะ
ปีที่สามปีที่สาม
ปีที่3เลยมันก็จะหายไปเลยครับเด็กน้อยปัจจุบันก็อาจจะลืมเลย อะไรมาสงกรานต์คืออะไรเขาจะว่าต่อไป
อืม
ก็ว่า <laughs> ความเป็นอยู่ของมนุษย์มนาแต่กี้พ่อนี่เป็นนักการเกษตร เพราะเป็นการเกษตรมาก่อน เพราะว่าเกษตรอ่อนเนี่ยเขาป้นเขียดเนี่ยเกษตรแก่ก็ต้องมาหุ้ง
เอาเป็นนักเกษตรเนี่ยสิมาเกษตรเขาก็ขุดไม้ไงขวานทำไร่ทำนาปลูกพืชปลูกผักตัวนอกเกษตรเนาะสิไหม
เกษตรพ่อนี่เกษตรอ่อนกินกับ
เกษตรอ่อนจังได๋
ป่นกบป่นเขียดเสียบอยู่นี่
อืม
เกษตรแก่กินกับตำบักหุ่งเฮือน
เออบ่เถียงพอบ่เถียงบ่เถียง
สุดยอดเกษตรเนี่ย
ยอดมันยังคักกินกับหอยนางรมมันน่ะ ยังคัก
โอ้หัวลงนาดีใช่ไหม
อืม
นั่งลง แต่ว่า นี่แหละคนมือนึกที่บอกเลี้ยง มาขายบางนัดไหม
เออ
ครับมาครับผลไม้เลยครับผลไม้เลยครับสับปะรดนะครับสับปะรดมาแล้วครับสับปะรดเขาก็ฟังเสียงอยู่ ปัดมาเดียวเลย
อืม
บอกว่าท่านรถ คอยไม่ได้ซื้อบางนัดนะเขาสับปะรดนั่นแหละ เขาเรียกว่าเอ๊ะบางคนนี้มาลักบางนัดมาขายว่ามาเล่นไว้แต่
<laughs> มันก็ไปเรื่อยติ
มันไม่ขาย
หลังมันมาด้วย
พาที่ท่านหัวมันก็เล่นไว้บันสนอกกระบางสิ
เออเออเออ
ก็หอยแมงผู้เด้
เออเออติ
หอยแมงผู้ขึ้นเนี่ย
เออ
มาแมลงผู้นะครับมาเนี่ยนะครับแมลงผู้นะครับนะครับแป๊ดพูดกลางบ้านผมแมงผู้
เออ
ไผสิไปซื้อท่านกันไล่หักมันน่ะเนาะ
เพิ่งกำลังจกหาเงิน
เอ้สุนี่มันลักมาขายบ่ มาเล่นไว้ไม่ขาด ซุ่ม ตะกี้พอไปว่าให้เขาตัว เราขายข้าวเมาเห็นว่า ข้าวเมาได้ครับได้ข้าวเมาบ้านผืนได้ครับเด้อพี่น้องปองไปมากินข้าวเมาได้ครับเด้อข้าวเมาข้าวเมา มาพี่นะมาพี่เด้อนี่ เสียงพ่อนี่
ที่
ขายข้าวเมา
ผมเป็นอาสปอร์ตเนี่ยเขาขาย
ถ้าจะปวดเขาขาย บ้านผืออุดร
มัน มันคืออุดรอำเภอผือ
เสียงพ่อเด่น
อืม
ข้าวเมาได้ครับไปพี่เด้อเจ้าดงไม่พี่เด้อไปพี่เด้อข้าวเมาข้าวเมา ยังก็เพราะมันขายเตาขายข้าวเมา
ก็ฟังบ่คักติเขาว่ามันขายเตาที่
เพราะมันขายเต่าได้ข้าวเมาข้าวเมา นี่นะ สิคนก็ฟังได้จริง
ฟัง
เดี๋ยวคนมาเอ้าขายขโมยฟังเนี่ยพอย่างไปยังว่าอยู่ดิ
เออ
โอ้ยขายขโมยสิมันมีความหมาย อยากฟังเสียงขายขโมยคือว่าดีแท้มัน ก็กระลำไปน้ำเนาะในเจเนาะ เขาห้างเขาเมาฟังในเจ้าเขาเมาเขาห้างฟังเนื้อนั่งเขาห้างเขาเมาตื่นมือเศร้ากินเขากับกบก็ลบลงมากินกบกับเขายี่สั้นเลย
เอ้า
เขาห้างและเขาห้างเขาเมาก็ตื่นมือเศร้าก็กินเขากับกบกับลบลงมากินกบกับเขาอีสันนะ
เออวนไปวนมาอยู่นี่หากินในฮอดแจ้งตัวนี่
ฟังเนื้อนั่งเขาห้างเขาเมาฟังเนื้อเจ้าเขาเมาเขาห้างอย่างไม่ใช่มาใส่แล้ว
อืม
กันฟังเนื้อหน้าเนี่ยเขาห้างเขาเมาเขาห้างคือว่าเขาแปรหนึ่งได้
อืมอืม
เมื่อมันอ่อนนะมันมาอ่อนกว่าเขาเมา เขาห้างนี่คือแก้ก็เขาเมา แต่ว่าเป็นหนึ่งกินเขาก็ได้
แต่ให้มันถึงเป็นข้าวเปลือก
ว่าเป็นข้าวเปียก
อืม
นี่เรียกว่า
เอาเพิ่งหูเด้
ฟังด้วยเจ้าเขาเมาห้างฟังในนั่งเขาห้างเขาเมามันอยู่นั่งกัน คนในอีสานเฮานี่มันมีหลายแนวเดียว
อืม
จัง นั่งตีกลองก็มีความเว้านี่
ครับ
จัง อันตีกลองนี่ เปิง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 นี่ก็มีความเว้านี่ จังบีบนี่ก็มีนี่บีบโบมบีบโบมเด้
เออ
มันเอาเขาติดอันหน้ากลองกลองยาวนี่
โอ้โหบีบ
มีความเว้านี่
ติดจากองเตี่ย
เจ๊จ้ากลองบีบโบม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 เด้
เอ อ เป็นการตั้งเสียงเตี่ย
ตั้งเสียงบีบโบมบีบโบมเด้
โอ้ขันมันดันครับบีโบมนี่แสดงว่าได้ขี้ได้หยังเตี่ย
นั่นน่ะ บ้านี่ก็มาตี เพิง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 เด้
เออ
เพิงเลยมา เพิง บ้านก็ดี เพิงเพิงบ้านนี่ก็กินปนกุ้งกับเทิงเพชรเทิงเข้มนะก็กินปนกุ้งกับเทิงเค็ดเทิงเข้มอ้าวเปิงกุ้งกับเทิงเค็ดเทิงเข้มเด้บ้าน
โอ้ ครับ
แตงเปิงกับเปิงเปิดเปิงถึง เปิงกุ้งกับเปิงเค็ดเทิงเข้มแล้วก็กินปนกุ้งกับเทิงเพชรเทิงเข้ม
เอาอยู่เนี่ย
เอาอย่างนั้นแล้ว
ทั้งเผ็ดทั้งเค็มกับว่าเศร้ากิน
บ่เศร้าเป็นกินอยู่หันเล่น นี่คือมันมีแนวสอนหมด
อ๋อ
นี่จังว่า จังยังเขาสอนจัง ยังของกับพังของ กนตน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 กระเสาบังพ้นสอนแมงตับเต่าส่วนบวกเก่าอยู่ข้างหัวนาพอได้ป่าถึงแต่แมงตับเต่าเหมือนตัว
อืม
นี่มันมีความหวังบ่เด้ คนเขาบ่เลย
เอาไปน้ำหมอลำมันก็ตั้งกองชุดเนาะ
ตั้งกองชุด
ตั้งท่อมมันมีท่อมหนึ่งท่อมสองท่อมสามบ่ คันตีนี่ตั้งเอาอยู่หั่นน่ะป้องป้องไว้เห็น
บ่
บัดท่อมนี่มันต้องเอาจังซี่ต้องให้มันเป็นคือแง่เว้านั่นล่ะ
นั่นแหละ
กินป่นกุ้ง
กินปนกุ้งปน
กิน กินนี่กองท่อมหนึ่งเนี่ยกินป่นกุ้ง แสดงว่าตั้งหน้าท่อมนี่
เทิงเพชรเทิงเข้มสร้างชาผุนแป้งแป้งปองแป้งผุน
อืม โอ้เนาะ
ตัวมันมีความมันอยู่
บ่ได้แท้
บัดเดี๋ยวก็นี่ละศิลปะของอากอมันก็หายไปเลย
อืม
ผู้เฒ่า จังเรียนแม่ก็ ซี่สอดซี่สอดขันบ่ถือกับซี่สอดกินกันเนี่ย สมัยดึงเนี่ย
กินกันกินกันหมายถึงว่าเส้นที่ตีไว้นี่
สิตีบ่มันสิดึงกันมันซี่สอดมันสิพ้นเนี่ยมันก็ว่าต้องกับป้อนให้ข่อยกับป้อนให้เขาอะนะ
อ๋อโยกไปดึงมาโยกไปดึงมา
ซี่สอดยอกดึงบ้านเลี้ยแต่กี้เลี้ยสองคนนี้เลี้ยขอนใหม่ ขันบ่ถือกันนี่เว้ย
มาบอกพี่ว่ามันว่าตัว
นั่น
พ่อใหญ่สองคนเนี่ยญาติยังกันบูดึงไปดึงมาอยู่บ่นะ
นั่นละญาเลี้ยกันนี่ล่ะ
ญาติเลี้ยกันเนี่ย
นี่ล่ะเป็นสันซี่สอดซี่สอด ตะกี้โอ้ยการเกษตรตะกี้เนี่ยตะกี้พอไปปลูก นั่นเนาะ ปลูกมะเขียบ
อืม
ปลูกมะเขียบโอ้ยังโตมะเขียบ
มีจักบักตาหลายๆนี่
พอ นั่นล่ะพอก็เลยว่า พอก็เลยเศร้าปลูก
ย้อนหยัง
ว่าไปนามาแล้ว
ย้อนหยัง
ว่าเป็นแต่มีซื้อมีเสียงนะ
อืม
น้อยน้อยนานะ
โอ้น้อยนะ
ได้เศร้า
โอ้โอ้ย ไม่ใช่หน้าใหญ่ใช่ไหม ได้
น้อย
นาคือคนสอน
คันโนจักว่าบักเขียบซื้อมาน้อยหนาเพราะพ่อปลูกซ้ำนี่ว่า
โอ้ขวานสิเบิด
บักเขียบมันน้อยหนาเนี่ยพอเนาะ
อืม
เฮ้ยโอ้ยสะพ่อกูบ่รวยจังเท่าไรแม่มันน้อยหนาอีสั่นนี่สั่นดอก
อืม
น้อยหนา
ปลูกหยังบัด
ไปเศร้า
สิปลูกหยังจังสิได้
โอ้ยบ่ปลูกหรอก
นาหลายบัด
ปลูกทุเรียนมันก็ได้แต่เรียนนี่มันปีเอาโลด
อืม ทุเรียนก็เล่นว่าปี
โหดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมนี่ เจ้าจะปลูก
ชโยโหหิ้วปลูกวะ
อันนั้นมันเป็นบางไหม ชโยหิมเขาสุดท้ายมันตัวนั้น
ติ
โอ้
โอ้ก็นึกว่ามันพันธุ์หมากไม้คือกันเนาะแห่งมาไล่ไปจังซั่นเนาะ
ย บ่ได้ปลูกหยังบ่ติ ปลูกบักท่าน
อืม
ท่านอยู่ของพอดีเลยเกิดท่านกันนะ
ท่านกัน
บ่ไปใส่มาใส่อยู่ตัว
อืม
คือบักท่านเด้อ
จะเอากัน
นี่หลอกท่าน มาฮอดแล้ว
มาฮอดแล้วมาขั้น
คือท่าน มาฮอดแล้ว นี่แหละปลูกเอาไว้ปลาคือกัน ปลาเขียงปลาหมอปลาหยังก็สร้างอย่าไปเลี้ยงเด้อ พอแล้ว ปลาหมอนี่สั่งมัน
เรียก
เทศบ่เศร้า ปลาหมอเทศนะ
โอ้บ่หมอเทียนอยากไล่เอาอยู่ในน้ำเพิ่นน่ะมันก็บ่
อย่างไร
เสียงมันยังออกมาอีก
เพราะว่าเจ้าเลี้ยงปลาหมอเทศเด้อพ่อเจ้าจังสิรวยสมัยนั้นเนาะปลาหมอเทศขึ้นมาใหม่เนาะ
อืม
โอ้ยบ่เลี้ยงหรอกล่ะเอ้ยพ่ออยากไล่ซั่นดอก นี่น้ำก็สิมาเทศสวดสวดอยากไล่ซั่นดอก
อืม
คันปลาหมอแหล่ที่ข้างเพิ่นสิม่วนหูอยู่ซั่นดอก
ปลาตัวนี้คันถ้าเจอกับบักขามสิเป็นจังไดเนาะ
แล้วเลย อยู่กันเลย
เตี้ย
มะขามกระเทศปลาหมอกระเทศ
คือสิบ่ส่วนส่วนอยู่ติ
<laughs> โอ้ ไปซื้อมะขามไปมีนบเจ็บจะก้ออยู่ดิ ที่นั่นขายมะขามแปรมะขามเทศนี่แหละ
อืม
อยู่มาทางบ้านน้องบัว
เอามาเท่ากันบักขามแปร
ขามแปรเขาซาไปแดกใจไว้แตกขาวพายุไปยี่
อืม
กูพอนั่งเมื่อกัน เอาละครับเอ้ยมาได้แก่เอ้ยมาพอไงจะมาซื้อ มะขามตัวนี้มะขามเทศมาพ่อมาเอาจากโลละพ่อพะนั่น โอ้เลยนั่งรถมือสิแหละ สาธุ เอ้าก็มาว่าลูกบ้านมาลูกยังบ้าน ว้ายพ่อถอมาว่าหลานยังไงมาแม่แนวเด่นบ่พอฟังเทศพ่อฟังเทศ ไผเทศกับมะขามนี่ละเทศนะ มะขามเทศนี่เด้ ไปได้
บ่ได้ไหวลูกติ
โอ้มักไม่ พอว่านพอไปซื้อ บักแตงโม
เออ
แตงโมอยู่ฟังฟองทั้งคน
ฟังข้องพวกนี้บ่
ฟังฟองทั้งมันโกงมันเปีย
ทั้งมันกงมันกลางมันแต่
ได้ขี่ ใส่เหี้ย
อืม
บอกโอ้ยงั้นบักแตงโมเขาปลูกหลายตอนนั้น
อืม
เตียปลูกเต็มหมดเลย มันน้ำมาน้ำเคลื่อนมาหางของน้ำเคลื่อนเขาสูบน้ำใส่งาม หน่วยเปรียวโอ้ยเรียมงเมงงเมง ใส่เหี้ยมา ขวบเมียง เป็นไหน
อืม
มันหนักจริงมันใส่ก็บ่ใส่หลายไปเลยเนี่ยนะ
อืม
จมแม่เฮียจมแม่
เออ
มักแตงโมสะลงน้ำไปมักแตงโมแม่
ตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหาไม่เห็นเลย ตัวลงไปก็ได้ออกมาขึ้นมันน้ำเลิกเนาะเขาก็เหยียบมักแตงโมแตกแน่แตกน้อยแตกก็แตกเหยียบแตกแม่
เออ
หายไปเลยไม่เห็นเลย
มิดอิ่มเทียมติบ่
แตงโม มิดอิ่มซิมเลยมักแตงโม
อืมก็เสียดายเนาะ
เห็นแต่กระติกน้ำลองลองลองอยู่
เอากระติกน่ะเอากระติกน้ำไปน้ำติเดี๋ยวนี้
มัน โอ้ยใส่น้ำกินนะฮะบ่เนาะก็กินน้ำมันก็
อืม
ปาด อันแบงโมมันจมมันกระติกมาลองลอง ยันกระติกน้ำขึ้นฟังพอแล้วเนาะ
ว่ามันสร้างมันติ
กระติกหยังกระติกน้ำแม่คนใส่น้ำกินเนี่ย
กระติกน้ำ อืม
นี่ก็
สร้างมันก็มันบ่จมน้ำบักโม่มันหมู่มันบ่ถิ่มหมู่ถิ่มพวกไง
แตงโมนี่ โอ้ย แต่ว่าแตงโมนี่
บักโม่ซ่านซะดอกเว้ยก็คือพ่อแล้วซุ่มแนวยาว
บักโม่สร้างติ
บักโม่ซ่านเขาเอิ้นตะกี้
บักโม่ลายโม่เด้
เออ
หน่วยยาวคือบักต้นแม่
นั่นล่ะบักโม่ซ่านเขาเอิ้น
บักสร้างติเรื่องดำบักโม่แตงโมนี่กลัวเห็นบ่
ซ่านซ่านซ่าน เคยเห็น
นั่นว่าดำมันหวานแน่ท่านเดี๋ยวนี้พันหายแล้ว
อืม อืม
นี่เราไปซื้อซึ่งมันตกลงน้ำ ใส่เหี้ยเหี้ยป้ามีคนจ่อเหี้ยก็เดี๋ยว
อืม
บ่ได้เบิ่งบ่ได้สังเกตครับ
พ่อสาเหตุมันล่ะติ
อันนี้ มาเบิ่งบัดออกเหี้ยขึ้นมาไม่เห็นนี่เห็นคู่สวอยู่
อืม
คู่สวอยู่กลางเหี้ยนั่น มันก็เสื่อมมันก็เต็มมาเต็มเนาะเสื้อได้ความเนาะเสื้อมันแคบๆเนาะเสื้อเนาะเสื้อมันเบียงเนาะ
ครับ
ขึ้นฟังนี่ไปขึ้นฟังพุ่นมันไล่เงาเนาะน้ำกำลังไหลลวนๆเนาะ
อืม
จมลงแตงโม หายต่อมเลย
หากินเลยติ
มาเห็นใบซอกขึ้นมายังแตกหมดแตงโม
เออ
แตกหมด กินก็บ่ได้ เปียกยังน้ำไหลเขาในกวนมันโอ้ย ไอ้ต้นแตงโมแท้น้อแล้วว่าซั่นดอก เห็นแต่กระเตียงน้ำแล้วก็ยันกระเตียงน้ำเพิ่นนั่งฟังพุ่นล่ะ
อืม
นั่นแหละ นี่คือหมากไม้แต่ละชนิดมันบ่คือกันเนี่ย คันว่าแตงกวาแตงกิ่งเคยเห็นบ่แตงกิ่ง
เห็นเคยเห็น
แตงกิ่ง
บักแตงจริงกับซุ่มเขากัดได้เนี่ยบักแตงปลอมก็คือซุ่มเขาปั่นเป็นหุ่นน่ะ ซุ่มเขาปั่นเป็นหุ่นมาขายน้ำเฮาน่ะเป็น นั่นเขาบักแตงปลอมบักแตงจริงก็เห็นวัดซุหน่วยนั่นล่ะ
บักแตงปลอมบ่มีเด้อ ก็ปลอมบ่ได้ผู้บักแตงเด้อ
อ้าว ปลอมบ่ได้ปลูก
อันพ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อนั่นดังมาถามเห็นพ่อเขียวพ่อยังนั่นนะ ฟันเจ้ามันฟันปลอมบ่ได้พ่อพ่อเนาะ
อืม
ลูกหลาเอ้ย อันพ่อนี่บ่ใส่บ่ฟันพ่ออีหลีล่ะฟันกระปอมมันมาไงปานนี้ดอกน้อยๆตัวซั่นดอกฟันปลอมซั่นดอกคันฟันแง่แห้งน้อยแห้งซั่นดอก
อืม เออ
เฮ้อพ่อน่ะ คือว่าจังซั่นบัดอ๋อตัวยังถามพ่อใหญ่พ่อใหญ่เจ้าฟันเจ้ามันฟันแท้บ่มันฟันปลอมบ่นะบ่ฟันแท้ล่ะมันฟันปลอมดอกเลยว่าจังซี่คันฟันกระปลอมมันน้อยๆนึง
อืม
มันกินได้แมงเม่ากับขี้โปมซั่นดอก
อืม
คันฟันแง่แห้งน้อยกว่านี้ฟันแง่ซั่นดอกคันฟันกับแก่เนี่ยคืออยู่ใกล้กันมาซั่นดอก
อืม
คันฟันลิงคือคักซั่นดอกว่า โอ้ยเท่าหานี่แม่พะนะ
เอาล่ะเวลาเบิดแล้ว
เอาหมดไม่ล่างหมดไว้เดี๋ยว
เวลาเบิดแล้ว
อยากรับอยากก่อนอยู่นี่
เอาให้ก่อนหนึงกันแล้วกันเอา
โอ้ยแล้วอยากก่อนเนี่ย
ลำในดอกเด้อ
รับในดอง
พยาปานแล้วไปแล้ว
โอ้ยรับในดองแล้ว มันก่อนเนี่ยก่อน นี่มันก่อนมาท่านเล่าเทียดิ
อืม
ผมเจ้าสวยงามอีหลียามไอ้ปักวีให้เจ้าเด ลมพัดมันยวนส่วนเสมองดูแล้วเก๋ ไม่ออกเจ้าเอายังฟอกน้ำมันมากอกหรือพวกลีจอยผมเจ้างามไม่น้อยไอ้ค่อยอยากเป็นรอยค่อยว่าไอ้มันบ่คืนนะ
อืม
เท่าแห้งกันมา
<laughs>
ผมเจ้างามไม่น้อยพออยากเห็นรอยก็บ่คือเด้
เออ
ผมเจ้างามไม่น้อยพอไงอยากเห็นรอยวีได้ก็บ่คือเด้เขาจะว่าเท่ากิเลสตัณหาเนี่ย
อืม อืม
ผมเจ้างามไม่น้อยเอาอยากไปก้อยได้ดีผมเจ้าเพ พังมามย้ำเอาวิสางปิวอยู่เวินเวินสวยเหลือเกินดกดำอีกด้วยมวยเก่าแห่งเรางามไออยากตามไปบ้านหอดเฮือนหอดซ่านหอดบ้านหอดซองไปเรียกเบิ้งเล่าก่อพี่น้องของเจ้าเป็นจังไดนั่งไกลๆแล้วว่านั่งอยู่ไกลนั่งไกลๆแล้วว่านั่งอยู่ไกลคอยย่านมีไผ่ กับตัวคอย
อืมโอ้ได้ล่ำเลยสวงเนาะอยากล่ำแห้งมากกว่า
ช่วงเราช่วงเลยมันสำนีก็ได้เด้
เออได้เอา
เพราะว่านี่มันดีเป็นด็อกเตอร์ล่ำมาเด้มี หมอล่ำไม่ว่าแหละก็แพทย์ล่ำต่อกับด็อกเตอร์ล่ำเด้บัน
อืม เออด็อกเตอร์
อยู่นี่เป็นแพทย์ล่ำเลยเด้
เออ
กายหมอมาแล้ว
อืม เอาละเอาละเอาละ
ท่านที่รักและเคารพเด้อครับจบพอดีเลยครับขอสุขไปยาวมาเอามาจากกับลูกกับเต้า ทั่วโลกโลกาห้อยแหละครับไม่มีประเทศอเมริกาเนี่ยไต้หวันฮ่องกงญี่ปุ่นสิงคโปร์ไต้หวันโอ้ยหลายประเทศเลยครับเยอรมันเลยล่ะอังกฤษเอ้ยล่ะเนี่ย พอเงานี่เห็นมืดเลยครับเนี่ยในทีวีนะ
<laughs> เห็นมาเบิดแล้ว
เห็นมาเบิดแล้วในทีวีเขาใช้เบื้องนะ ไอ้พี่อายุวันสุขภละได้ลูกหลาเอ้ยอ้าวต้องเก็บอย่าได้ความไข่ยามีปฏิพันธ์ธนสารสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขจะเลื่อนตองการงานหน้าที่เงินคำกำแก้วส่งไปให้พ่อให้แม่พ่อแม่ก็ส่งให้ลูกเด้อ ขออายุวันนะสุขภละจากพอซุปเปอร์ยาวสวัสดีครับผม